สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่องน้อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ ก็วันนี้บ้านแก้วตา มา ทำบุญวันเกิดนะคะ ตักบาตรวันเกิดนะคะ ให้กับ พี่นิวนะคะ วันนี้วันเกิดของพี่นิวนะคะ ก็สุขสันต์วันเกิดพี่นิวด้วยนะคะ
เบิ่งกล่องก่อนผมอันนี้ได้
มีความสุขมากๆนะคะ
ออม มาเบิ่งนี่นะหมุนตามนี่
ได้ยังก็เอาได้ยังเอาเลยใส่เลย ลุก ลุก ลุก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 
เก่งครับ
เนี่ย เก็บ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 ลุก ลุกลุก
เออสวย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 
ลุก เออ
ตั้นมาสิ
กันเก็บ
เออสวย
เนี่ยเก็บดีดี หล่นนะลูกหล่นนะ
เออทำคืนเวลาดี
หล่นนะ
ดีเอ
เอานั่งลง นั่งลง
อ
นั่งลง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 
คุ้มบ่
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาคะรัง
นั่งลง
เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโยวิวันจันตุสัพพโร
วิวาชันตุสัพพะโรโค
โค
วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย
วันตราย สุขีทีกายุโกภวะ
ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
นั่งอืมอืมอืม นั่งลง
พระ
ภาลังั
ล ง มีความสุขความเจริญเด้อ
เออเออมาเด้อมันยืน
มั่งมีสีสุข
ไปเลยมามาเรื่อยๆมาเรื่อย
เอาวันนี้จ้าวันกราบกราบหลวงพ่อแล้วกราบหลวงพ่อ
อ่า
เสร็จแล้วค่ะ ตักบาตรวันเกิดพี่นิวนะคะ สุขสันต์วันเกิดพี่นิวนะคะ
เก่งเก่งทำดีมากแก้ววันนี้ใส่บาตรนิ่งมากรู้งานพี่สายพินสวัสดีคุณจีสุขสันต์วันเกิดนะคะพี่นิวจ้ะ
ไม่เอาเด้อไม่เอาเด้อไม่ลงสระเด้อไม่ลงสระเด้อเปียกชุดเด้อ ก่อน โอ้โห อ่ะถอดชุดก่อน
แก้วฟังลูกฟังฟัง แก้ว เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยพ่อก่อน เดี๋ยว
จะอาบน้ำจะอาบน้ำ หนูจะอาบน้ำ
บ่อาบดอกมันเย็น
พอ พอบ่ให้อาบมันเย็นเจ้าของโตยังหนาวอยู่น่ะโตยังเย็นอยู่มา เร็วมามานี่มา กินยาก่อนมา เร็ว กินยาก่อนกินยาก่อนไปเล่นกับจริงใจไป
พ่อเอาอะไร
เอา ยาไปให้พ่อกินปะ
พี่ป้อมอันนี้ของแก้ว ค่อยๆป้อนอ่ะ
เออก็ใส่รถเข็นไปหมดอ่ะ เอารถไถเนี่ยไป เดี๋ยว ให้มันแล้วไปเป็นอย่างนี้
พี่ป้อมอ่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดียามเช้าจากแม่ต้อยคุณสายพินคุณบูดพี่นิวอนุโมทนาสาธุสาธุค่ะพี่นิว สวัสดีคุณจิตขอบคุณสำหรับคำอวยพรนะคะ
อย่าบอกนะแกะยาพี่ออกหมดเลย ก้อนยากินไปเลยมันเป็นรสส้ม โอ้ แกะเปลือกพร้อม ถอดเสื้อผ้าแล้วก็เล่นเลยน้องสาวข้าพเจ้า อือหือ อืม โอ้มันอดใจไม่ได้เลยจริงๆใช่ไหม เล่นดินเนี่ยมันอดใจไม่ได้จริงๆเลย อือหือ ไปเล่นกับพี่แก้วไปใจ อืม น้องกินกล้วยก่อนวะ สบายใจ เอ้ย หายแล้วเหรอวะ เอ๊ะทำไมดูตัวสูงขึ้นนะ หรือพี่มิ้นคิดไปเองนะเนี่ย
นี่มาตุ่มหัวตีเลย
จะท่วมหัวพี่ป้อมแล้วพี่ป้อมบอก
มานี่มา นี่ มานี่
ปะปะปะ ไปเร็วปะ มามา มาคนสวยมา กินหน่อย กินหน่อย มันไม่เป็นไรหรอก มันเป็นรสส้ม เอาดู เขี่ยยาพี่ออกหมด ฉลาดนะคะ น้องก้อนฉลาดมาก ไม่สบายถ่ายท้องท้องอืดเนาะ ก็ต้องเอายาใส่ไว้ในกล้วยไว้ พี่ป้อมว่าตัวสูง สูงกว่าพี่ป้อมแล้ว ต้องเอายาใส่กล้วยไว้ แล้วน้องรู้ น้องจะแง่ๆออก เดี๋ยวต้องรอให้เขาหิว หิวมากๆก่อน แล้วค่อย ให้เขากินกล้วยโดยการป้อนทีละคำ น่าจะกินยาง่ายกว่า อันนี้น่าจะ น่าจะจิตใจน่าจะอยู่กับของกินหลายอย่างเลย เอาวันนี้เยอะ ของกินเยอะเลย วันเกิดแม่นิว แม่นิวเต็มที่เลย ก็สุขสันต์วันเกิดพี่นิวด้วยนะคะ ขอเป็นตัวแทนของบ้านแก้วตานะคะ อวยพรวันเกิดให้พี่นิวด้วยนะคะ ก็ขออำนาจของพระครูประกรรมนะคะ ช่วยดลบันดาลนะคะ ให้พี่นิวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หันหน้ามาหาพี่นพบ้าง ให้พี่นิวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จดังมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ร่ำรวยเงินทอง รวยรวยได้ เลี้ยงกล้วยเลี้ยงของอร่อยอร่อยน้องแก้วทุกวันเนี่ย <laughs> นะคะ ก็สุขสันต์วันเกิด เอ้ย ตกใจหมดเลย สุขสันต์วันเกิดพี่นิวด้วยนะคะ แหม โอ้ พี่นกก็เข้าใจแกล้งพี่เนาะ ตกกระจายหมดเลย สุขสันต์วันเกิดพี่นิวด้วยนะคะ แก้วไม่เล่นน้ำนะ น้องไม่เล่นน้ำนะ น้อง น้องก้อน ไม่เอาไม่เอามามามา ไม่เอาไม่เอาหนาวหนาวหนาว หนาวหนาวโอ้โหโอ้ดูดูทำดูทำโอ้โหโอ้หนาวโอ้หนาว หนาวหนาวหนาวไม่เอาไม่เอา ไปแล้วโอ้ย ตัวเองยังไม่ดีนะตัวเองขึ้นมาก่อนมาเร็วมา โอ้อยากอาบน้ำหนูอยากอาบน้ำไอเวลาพ่อกับพี่แม็กพาอาบน้ำหนูคือเว่ายากไง บัดยามนี่หนูคือลงเองเลย ฮะ ไอถึงเวลานี้ทำไมลงเองเลยไม่มีใครบอกไม่มีใครอันนี้ก็ไปเองเลย เออ เออแบบนี้ก็ได้ด้วย เออเปียกหอดพี่ โอ้มามุมนี้ได้ไงน้ำเนี่ย ป้าป้า พอแล้วพอแล้วไม่เอาไม่เอาหนาวหนาวหนาว
มามามาขึ้นมาสบาย
หนาวหนาวไม่เอาไม่เอา เร็วเร็วเร็วอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี ใจใจขึ้นไปตามพี่แก้วขึ้นมา ไปตามพี่แก้วขึ้นมา
มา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 
ไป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 ตามพี่แก้วขึ้นมาแล้ว
มา มานี่ ตามมา
ล็อกขาเลยก็ได้พี่บอม โอ้ยอยากอาบน้ำผัวอยากอาบน้ำ
โอ้
ยามพอผ้าอาบน้ำก็บ่อยากอาบ บัดยามนี้ลงอาบเองโลด หนูเมื่อยโต้เมื่อยต้นเนาะหนูอยากอาบน้ำเนาะ หนูอยากสดชื่น
ยังเล่นโอเคกันอยู่
เออทะเลาะกับจริงใจแล้วหนึ่ง กอลัมมาจากไหนกอลัมออก เออเจ๋งใจแน่จริงมาสิแก้วไม่กลัวหรอกนะแก้วสู้เหมือนกันนะ ไปไหนคะ พี่ป้อมไปไหนอะ
ไม่ไปไหน
ฮะอ๋อ มาให้แน่น โอเค นึกว่าไปไหน อยากอาบน้ำเลย อยากอาบน้ำโชว์แม่นิว นี่หนูอาบน้ำเองได้นะคะ ถึงแม้ว่าหนูจะไม่สบายอยู่ก็ตาม พี่นพไม่เอา ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มินก็ต้องขอลาพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ วันนี้ก็มาร่วมอวยพรวันเกิดให้พี่นิวด้วยกันนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ